ผมว่าสภาพนี้มันก็ดูเท่นะทุกคนดูดิคือตอนนี้นี่พี่เวฟเนี่ยได้ใส่ หินเข้าไปแล้วก็ตามด้วยอันนี้เหมือนกันเป๊ะตรงข้างเท่ากันด้วยเห็นไหม ดูด้านข้าง ก็บอกเลยว่า skill การสร้างก็ไม่ได้ตกไปอะครับ <laughs> โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราไปอยู่ในเกม Minecraft ของเราอีกแล้วอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดตามล่าหาปีศาจทั้ง7ตัว ซึ่งก็หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้สร้างเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาเว้ย มันคือคานไม้ที่เอาไว้รองรับบ้านของเรานั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมจะมาสร้างบ้านหลังนี้ของเราเนี่ยให้มันเสร็จเว้ย แต่ขอ ตกแต่งหน้าผากัน แบบนี้ได้ไหม <laughs> คือเอาไปแบบนี้ได้ไหมคือไม่อยากจะตกแต่งแบบอื่นอะแต่ว่าผมอยากจะได้ไม้สนเพิ่มอะตอนนี้ไม้สนของเรามันเหลือน้อยอะ มันดูสภาพดิทุกคนมันร่อยหรอแล้วอ่ะโอเคมาเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเราจะมาสร้างบ้านของเราต่อนี่ผมว่ามันควรที่จะยื่นออกมาอีกเว้ยเพราะอะไรเพราะว่ามันแคบเกินคือดูดิ เนี่ยเห็นไหมแคบเกินแล้วก็ พื้นเราควรที่จะเปลี่ยนฝ้าเพดานเราควรที่จะเปลี่ยนต่างๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเปลี่ยนอะไรต่างๆมือทำหีบก่อนอันนี้ครับขึ้นมา1หีบโอเค เราควรที่จะต้องมีอุปกรณ์นะครับผมในบ้านของเราให้ครบหนึ่ง ไม่ได้ ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะวางไปได้เราจะต้องเว้นไว้1บล็อกเพราะว่าเราจะต้องทำฝาผนังของบ้านด้วย part ที่แล้วเนี่ยผมเห็นหลายคนในคอมเมนต์พี่เวฟครับพี่เวฟไม่น่าจะสามารถเอาชนะปีศาจได้นะครับพี่มันโหดอย่างงู้นนะพี่มันโหดอย่างนี้นะพี่ <laughs> คนเราอะนะพี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า สมองอย่างพี่อะ ยังไงพี่ก็ต้องเอาชนะมันได้ไหมคือผมว่าไอ้พวกปีศาจเจ็ดบาปอะไรต่างๆที่น้องๆพากันเรียกเนี่ย คือผมว่ามันไม่ได้เก่งหรอกเว้ยถ้าเกิดว่าเราใช้หัวสมองอันน้อยนิดของเราในการคิดอ่ะคือผมว่ามันจะต้องคือผมไปสังเกตมาละไปศึกษามาละคือ monster ของ mod นี้เนี่ยมันสามารถทำลายบล็อกได้ครับแต่ผมคิดว่าถ้าเป็น obsidian ผมว่ามันพังไม่ได้ ผมยังเชื่อว่ามันไม่สามารถพัง obsidian ได้ หรือมันทำได้ปะ <laughs> ไม่รู้อะไม่รู้อะแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้นะคือถ้าเกิดว่ามันพัง obsidian ได้มันก็โกงเกินแต่ต่อให้มันจะพัง obsidian ได้ใช่ไหมผมว่าในน้ำพวกมันไม่น่าจะเร็ว คิดว่าในน้ำพวกมันน่าจะช้าๆอืดๆเฉยๆไม่น่าจะเร็ว อะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะพุ่งมาใส่กูแล้วกูตายก็ได้ <laughs> โอเคมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเราจะมาสร้างบ้านของเราเนี่ยให้มันเสร็จไว้ทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมว่าผมจะไปหาแร่นี้หน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโต๊ะ enchant เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำก็ได้นะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้สินะคือแบบหมู่บ้านมีให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะขอเอาอันนี้มากันแล้วก็อันนี้ เราสามารถปลูกต้นไม้ตรงไหนได้บ้างนะ ว่าเราควรที่จะนอนให้มันเช้าก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องออกไปปลูกต้นไม้เนื่องจากว่าอ้วต้องการ อยากได้ขวานเหล็กอะคุณดูดิมึงจะไปขวานไม้โง่ๆแล้วกูจะขึ้นบ้านยังไงวะ ขั้นตอนการขึ้นบ้านนะครับท่าน เราควรที่จะทำทางขึ้นบ้านแบบติดผนังบ้านของเราไม่ควรที่จะขึ้นแบบนี้แล้วเป็นนึงนะ แล้วก็เราควรที่เอาไม้มาใส่ตรงนี้ได้แล้วนะครับไม่งั้นมึงจะล่วงตาย <laughs> คือไอเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมากั้นนะเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยๆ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 โอเค เป็น step step ไป หลายคนเนี่ยถามหาถึงพี่เฟรมนะครับผมบอกว่าพี่เวฟครับช่วยเอาพี่เฟรมเนี่ยมาเล่นด้วยได้ไหมนะครับผมพี่เวฟต้องบอกด้วยว่าพี่เฟรมเนี่ยเขาไม่มีเวลานะครับเนื่องจากว่า คือเขาทำงานของเขาทุกคนใครที่ติดตามช anel พี่เฟรมเนี่ยก็จะรู้เนี่ยว่าพี่เฟรมเนี่ยทำคลิปเป็นแบบการ์ตูนเนาะก็จะเป็นแบบ Minecraft การ์ตูนนู่นนี่ เดี๋ยว มันทำอะไรกันอ่ะ อ๋อ กำลังแบบต่อสู้แย่งชิงเด่นชิงดีกันอยู่ โอเคขอให้ผู้นายสู้ๆนะเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยว นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร CACHALOT คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันคือ อะไรอ่ะ <laughs> กูก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือดาบเหรอ มันคือฟันของตัวอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะผมเดานะเฮ้ยมันมีวานเพชฌฆาตด้วยว่ะตรงนู้นไม่ใช่วานอันนี้คือเรียกว่าอะไรวะ วานนั่นแหละโอเคไปทุกคนเราไปขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับเราจะไปหาพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ของเรา ก็ตามนั้นนะครับผมพี่เฟรมเนี่ยเขาจะต้องไปนั่งสร้าง map นะครับผมแต่งเนื้อเรื่องให้กับเด็กๆของ channel เขาเนี่ยได้ดูด้วยใช่เพราะว่าคอนเทนต์ของ channel เขาเนี่ยเป็นคอนเทนต์เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เฟรมเขาก็เลยไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะมาเสียเวลาอัดกับเราทุกๆวันไว้ทุกคนเพราะว่าเขาก็มีงานของเขาก็ดีนะครับก็ดีนะครับผมเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเขาจะได้เป็นคนจ่ายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมู่บ้าน อีกแล้วเหรอ ว้าวคุณมีกังหันด้วยอุ้ย ตาดาดา ตาดาดา ตาดาดาตาตา ต่อให้หมู่บ้านนี้จะโดนไฟไหม้หรือว่าซอมบี้แดกกูยังมีหมู่บ้านนั้นอยู่โอ้พระเจ้า นี่มีหมู่บ้านตรงนั้นด้วยอ่ะเชีย โคตรขี้โกงโคตรขี้โกง <laughs> เดี๋ยวมีไฟป่าตรงนั้นด้วยทุกคนเราจะไม่สนใจไฟป่าแล้วกันนะอู้ขี้โกงมากผมบอกเลยซีรีส์นี้ขี้โกงมาก เอ้ยเราลองไปปล่อยไอตัวเจ็ดบาป ไม่อยากจะให้พื้นที่นี้มันเสียเลยอ่ะ กูจะไปตัดต้นไม้ตรงไหนดีวะเอาบนต้นไม้แล้วกันบนต้นไม้แล้วกัน ไหนดูซิหวังว่าดินจะไม่เสียนะทุกคน สวัสดีครับ โอ้โหแล้วมึงอ๋อตกใจ นึกว่าจะไม่มีทางข้ามไปซะแล้ว ขอบคุณมากครับผมที่มีทางเส้นทางให้เราเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเหล็กด้วยนะทุกคนว่าใน part นี้เนี่ยผมว่าผมอยากจะได้ขวานเหล็กมาใช้งานแล้วแหละเพราะดูดิ ขวานไม้ จะพังแล้วเดี๋ยวนะโดดเอ้ย เอาใหม่ ปึ๊บโดดไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่ผมว่ารอบนี้ ได้โอเค มันจะยากเป็นถึงไหนวะโอเคมา1 2 3 4 1 2 3 4ปลูก1 2เฮ้ย ต้นไม้มีครึ่งเดียว โอ้แม่เจ้าอ๋อมาแล้ว ไอ้เหี้ย อ๋อลืมไปว่าเรามี mod ตัดทีเดียวได้ทั้งต้นนี่หว่าโอ้โถ ลืมไปเลยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตอนแรกก็นึกว่ากูจะต้องเสียเวลาตัดแน่ๆเลยความจริงไม่ใช่ สองต้นได้ไหมล่ะ โอ้แต่ขวานไม่น่าพอทุกคนขวานน่าจะแตกก่อนโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มตรงนี้ใหม่แล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มาประมาณ57อันเนี้ยผมถามว่าพอไหม พออยู่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะลงไปตรงนี้ก็ได้แหละแต่เรือกูอยู่นู่นไง <laughs> แต่เรือมันอยู่นู่นไงคือผมไม่อยากจะให้ตรงเนี้ยมันเต็มไปด้วยเรือที่ผม craft ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนอ่ะแล้วไอ้สองตัวนี้มึงทำอะไรกันเนี่ยวันนี้เลิก ทำไรถ้าเกิดว่าเราล่าตัวนี้มันจะ drop อะไรดีๆป่ะวะ มันน่าจะ drop เป็นอะไรดีๆให้เราบ้างนะ แต่ก็เห็นว่ามันสามารถผสมพันธุ์กันได้ด้วยนะทุกคนไอตัวเนี้ยเนี่ย มันสามารถที่จะผสม สวัสดีบ๊อบ นายชื่อบ๊อบใช่ไหม พวกนายสองตัวก็ยังชนกันไม่เลิกไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราจะช่วยพวกนายเอง แล้ว นี่พวกนายทำร้ายเราอย่างนั้นเหรอบ๊อบ ทำไมพวกนายใจร้ายจังเลยหรือว่าตัวนี้กำลังติดแล้วกำลังเรียกให้ตัวนี้ช่วยไหม โอเคปล่อยให้มันเป็น ถ้าเกิดว่าผมเป็นไอตัวสองตัวนี้นะเว้ยกูว่าป่านนี้กูโดนวานแดกไปละ คือคิดสภาพดิคือแบบตัวอะไรอยู่ใต้ตีนเราก็ไม่รู้อะ มาถึงแล้วแต่กูจะขึ้นยังไงแค่นั้นเอง ผมคิดว่าสถานที่วิธีการขึ้นใหม่ของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงขอเล็งก่อน ตรงนี้ ทำเป็นยาวเลยนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะลงมาล่างสุดไงเวลาบางทีเราอาจจะลงมาข้างล่างตรงนี้อะไรแบบนี้แล้ว แล้วเราก็จะปีนขึ้นไป ทุกคนว่าพอไหม ผมว่ามันน่าจะ พอแฮะ พอปะวะพอ ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณโอเค เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าอันนี้ออกนะครับผมเอาเป็นหินตรงนี้ออกเดี๋ยวเวียมเนี่ยจะใส่เป็น กูมีสว่านใช่ครับกูมีสว่านเราจะทุบ โอ้ยเฮียเอ้ย กูไอเราก็นึกว่ามันจะขุดแบบบล็อกสี่เหลี่ยมข้างบนกูรู้ว่ามึงจะรู้ทิศทางอ๋อโถเอ้ยขุดปุ๊บมึงลงข้างล่างอะไรครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับเราจะใส่นี่เข้าไป โอเค ยัดมาเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับตรงหน้าตรงนี้เราก็จะใส่เป็นสแลบ ฮะ สแลบ42แล้วก็วาง ยังดูดียังดูดีเราจะวางแบบนี้เนี่ยผมเพื่อว่าเราจะได้มีพื้นที่ในการเดินออกไปข้างนอกเพราะข้างนอกมันอันตราย ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ล่วงลงไปนี่เจ็บเจ็บไม่เจ็บอ่ะน่าจะตัวกลายเป็นไอเทม เอานี่มา ปุ๊บนิดหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยและนี่ก็คือโครงสร้างหน้าบ้านของเรา โอ้แม่เจ้ามันช่างสวยงามซะเหลือเกิน แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็แค่จัดภายในห้องเว้ยแต่ตรงเนี้ยควรใส่ ไอ้ตรงเนี้ยควรใส่แล้วก็ควรที่จะแก้ตรงเนี้ยกลายเป็นบล็อกไม้เหมือนกันแล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยผมเราก็ควรที่จะแก้พื้นเราก็ควรที่จะแก้อันนู้นเราควรแก้อันนี้เราควรแก้แก้แม่งหมดอ่ะใช่ครับหรือว่าเราจะเอาบล็อกข้างในตรงพื้นเป็นหินดีไหม เอาวะเป็นหรือเอาอันนี้ก่อน เอากำแพงก่อน <laughs> เอาผนังบ้านก่อน เอาเคลียร์ออกแล้วก็เอาบล็อกไม้ใส่เข้าไปครับ นี่เลยใส่เข้าไปอุ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิด เรียบร้อยกูมีแต่กูไม่ได้ใช้ ว้าว แม่ความฉลาดนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้โหมีตั้งนี่ไงว่าอ๋ออันนี้มันวางได้จำกัดนี่ว่าใช่ป่ะพวกมันเป็นหิน1 2 3แม่ถ้าวางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะมึง <laughs> คือถ้าวางผิดทีที่แบบกูไล่ทุบยาวอ่ะโอเคหลังจากเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยครับผมวิวก็จะปัก torch นะครับผมแล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เราจะทำเป็นยังไงดีข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวขอ mark ก่อนแล้วกันนะขอ mark เป็น1 2 3 4เดี๋ยวนะ2ใช่ไหม2อ๋อโอเคเฮ้ยตรงนี้เราทำเป็นไอ้นี่ได้ว่ะ สวยงามว่ะทุกคนแป๊บนึงนะ ตรงนี้เนี่ยเราใส่เป็นกระจกได้ไหมเอากระจกมาใส่ เนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็ใส่แบบนี้แหละให้มันเป็นเหมือนคานรับน้ำหนัก นี่แบบนี้อ่ะ มึงจะวางผิดทำไมเนี่ยโอเควาง1 2 3เรียบร้อยนี่แหละแล้วเราตรงนี้เราก็จะใส่เป็นกระจกนะครับผมเพื่อความสวยงามของบ้านเราได้เหมือนกันแล้วก็จะมีทางเข้าหนึ่งทางก็คือทางนี้ อ่าฮะ แล้วตรงนี้เราจะแก้ยังไงตรงนี้ผมว่าเราเดาไม่ยากครับเราจะเอาไม่ เราจะเอาบล็อกนี้มา สักสอง อันโอเคแล้วก็คราฟเป็นเจ้านี่กูจะได้ไปไม่ได้หาแร่เนี่ย วางข้าง ไม่ใช่ครับไม่ได้วางตรงนี้กูจะต้องวางอีกฝั่งหนึ่ง อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้บล็อกอันนี้คราฟมาเป็นประตูแล้วก็จะมีซอมบี้อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันก็ไม่สามารถมาหาเราได้ วันนี้เพื่อน นายมาหาเราไม่ได้แล้วนะเพราะเราอยู่ไกลโอเคแล้วเริ่มเรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็น่าจะได้พื้นที่แล้วฮะ ไปหาแร่ดีกว่ากูรู้สึกว่ามันเสียเวลานานแล้ว <laughs> เดี๋ยวแร่เรามันมีน้อยอ่ะมันมีแบบ มันมีน้อยอะทุกคนผมว่าเราถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องอันเนี้ย น่าจะหาได้เร็วเว้ย แล้วก็เดี๋ยวเอา อยากจะเผาหินไปด้วยอ่ะ โอเคเอาหินเผาไปด้วยครับแล้วก็มันเหมือนจะต้องใช้หินเผา2ชั้นไหม โอ้โหนี่ไม่มีแล้วว่า หินเผา2ชั้นเหรอเดี๋ยวนะขอครับตกอันนี้แล้วก็เอาอันนี้ผมอยากจะทำเป็นแบบ เต้าเผาหินเอาไว้ข้างในด้วยอ่ะแป๊บนึงนะ F F U R N A อันนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าทำไมพี่เวฟเนี่ยถึงใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้กำลังฝึก English อยู่ใช่กำลังเรียน ABC อยู่ <laughs> ไอ้ชีวิตกูอนาถาเลยวะกูต้องเรียนหลักสูตรของอนุบาลใหม่อ่ะคือแบบกูโง่มาก ครับอ่ะโอเคแค่นี้ก็น่าจะเกินพอแล้วนะครับแล้วก็นอน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผ่านไป2คืนแล้วนะก็ภูมิใจนะภูมิใจในตัวเองโอเคมาเอานี้มา เอามาสัก16 10ไม่อะผมว่าเอามาสัก32แล้วก็เอานี้มาด้วยเพราะว่าเราจะขุดลงไปชั้นล่างสุดเลย เราไม่คราฟเยอะขนาดนั้น เราใช้ประมาณนี้แล้วก็คราฟไปเป็นอันนี้ฮะ34บล็อก let's go ไป ในเวลาหาแร่ละนี่ไงกูเจอละถ่านเดี๋ยวนะเราต้องเอาถ่านไปด้วยนะเพราะว่าเรามี torch แค่9อันถ้าเกิดเราไปสภาพนี้มือมืดตายแน่นอน โอเคเก็บมาหลังจากนั้นเนี่ยผมควรที่จะต้องหาตรงที่มันโล่งๆให้มันมีแสงส่องนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราไปในที่ที่มันไม่มีแสงส่องเลยเว้ยทุกคนมันจะมืดใช่แล้วมันจะเปิด แล้วเราก็เจอเหมืองของเราแล้วโอเคแล้วเราก็เจอเหล็กของเราแล้ว โอเคผมจะพยายาม ไอ้เหมืองเวอร์ชันนี้นี่กูรู้สึกผมไม่ชอบเลยผมรู้สึกว่า โอ้ยเจ็บผมรู้สึกว่าเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันจะดูดีอยู่นี้อ้า โอ้ตกใจ เฮ้ยมา กูโดดถึงไปกันแล้ว ไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลยว่าไม่ได้แดก โอเค อย่างน้อยเราสามารถข้ามมาอยู่ตรงนี้ได้ ว้าว โอ้โหมีแร่เหล็กให้เราด้วยมาทุกคนดูดิ มีเหล็กตรงนี้ด้วยแล้วก็มีลาวาด้วยโอ้เจ๊แจ่มครับไป <laughs> กลัวบันไดมาทำไมอ่ะ <laughs> กลัวบันไดมาทำไมอ่ะทำไมรู้สึกว่าบันไดมันจะไม่จำเป็นยังไงไม่รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหา diamond อ่ะได้ง่ายสุดๆใช่ครับแค่เราไปเดินอยู่ข้างล่างมันก็จะมี diamond แต่ว่า diamond แต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop น้อยอ่ะฮะ วางกันเดี๋ยวปีนข้ามอ่ะตรงนี้กู <laughs> เดี๋ยว ทำไมบล็อกนี้มึงมาอยู่ตรงนี้ได้นั่นคือคำถาม มึงมีลาวาใช่ไหม เราจะไม่เข้าไปยุ่งกับมันแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามันมีลาวา ขอหน่อยโว้พระเจ้าเราเจอ lapis แล้ว ให้ตายเถอะมันจะหาง่ายไปไหนเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โหนี่เราแค่อยู่ Y 33กูมี lapis ใช้แล้ว ว้าว และข้างล่างเนี่ยผมดูแล้วลักษณะท่าทางน่าจะเป็นเหมืองใหญ่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงไป โอเคกูไม่ได้เอาโล่มาเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องทำโล่เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราต้องตายแน่นอนเพราะว่า skeleton ซอมบี้แล้วก็ creeper มันรอเราอยู่เอานี้มาเดี๋ยว เอานี้มา วาง3มัน อ๋อมันกดแยกอย่างนี้นี่เอง <laughs> อ๋อจำได้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีน้องบอกพี่เวฟครับ ทุกครั้งที่พี่วางบล็อกหรือว่าพี่จัดของเนี่ยหรือไม่ก็เวลาพี่แยกของเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเกลียดมากเลยแม่งมีหลายคนผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันทำได้ไอ season ก่อนไอ season อะไรนะ season ที่เราตะลุย mod อะไรนั่นน่ะโอเคเก็บมา6 อัน ครับ ไม่กูต้องวางโต๊ะครับสิ ครับ อันนี้วะไม่สิเราต้องเอานี้มาด้วยสิ เอามานี่ก่อนอย่าเพิ่งไป ครับโอเคแล้วก็ทุบ ทุบ ทุบแล้วก็ทุบแล้วก็วางแล้วก็ใส่เข้าไป อันเดียวเนี่ยน่าจะเผาได้มากกว่า10 อันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเลยน้อง พี่ต้อง craft แป๊บหนึ่งท็อตไม่ใช่ไม้ไม่พอ พี่จะต้อง craft เจ้า pickaxe หนึ่งอัน ตามด้วยโล่แล้วกัน โล่อีกหนึ่งอัน นี่แหละนะ ของที่เราต้องการ แล้วก็ torch นี่หน่อย <laughs> นี่หน่อย โอเคโอ้โหเผายังเร็วอ่ะเร็วมาก6อันแล้ว7อันแล้วโอ้โหแป๊บนึง พอแล้ว เก็บไว้เผาที่อื่นบ้าง เพราะยังไงเราก็ต้องไปเผาแล้วป้า let's go ทุกคนถึง ไม่อยากจะเสียไม่อยากจะ craft ใหม่รู้สึกเสียดายอ่ะ อุตส่าห์มีแล้วในตัว โอเคไปทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยผมจะลงไปข้างล่างเหมืองก็ดูซิว่ามันจะแหมเมื่อเห็นเราก็รู้สึกความโลภนะฮะเราไม่อยากจะพลาดโอกาสตรงนี้ไป เพราะผมก็รู้สึกว่าตัวเองก็โลภพอสมควรนะ <laughs> กูจะเอาไปให้หมดอ่ะมาไปต่อสวัสดีครับ ทางลงข้างล่างนี่ปลอดโอ้โห ยาฮู มาแล้ว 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 โอ้โอ้ย เดี๋ยวสเกล สเกลอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งอย่ายุ่งขอร้องขอร้องขอร้อง โอเค ไป ซอมบี้ก็ตามไปกันดูนะแป๊บนึง ฮ่าเรียบร้อย ข้ามมาได้แล้ว ไอ้ชั้นตรงนี้เนี่ย โอ้ยเดี๋ยว monster เยอะ monster เยอะ จุกก่อนจุกก่อน วันนี้ ว่าไงแมงมุมน้อยดาบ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  นี่แน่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  อย่ายุ่งกับพี่นะน้องทีหลัง ว้าวเอานี่มาทุกคน มันคือแร่ทองผมว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์นะแต่ตอนนี้มันดูไร้ค่า <laughs> มันดูไม่มีอะไรอะ ฮันแน่ ฮันแน่ เวนนะ เวนนะ ติดอะไรอ๋อติด กู ไอ้เขียวระเบิดเลย ไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง โอ้โห skill การกันของพี่มันไม่ธรรมดาโอเคเก็บมาครับแล้วก็มี เหล็กตรงนี้ด้วยโอเค โอ้เดี๋ยวโคตรเยอะ รวยผมว่าเราเหล็กไปประมาณสักกองหนึ่งนี่ก็น่าจะเกินพอแต่ว่า ผมเดานะเว้ยว่ามันน่าจะสามารถหา diamond ได้ถ้าเกิดว่า เราลงไปลึกกว่านี้อีกนิดนึงอะ diamond น่าจะหาไม่ยากหรือไม่ก็ มันอาจจะซ่อนอยู่ในชั้นนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะ เพราะว่าเวอร์ชันนี้มัน กูเกลียดมึง <laughs> กูเกลียดมึงอะทำไมมึงต้องเป็นเวอร์ชั่นไอ โอ้ยเดี๋ยว จุกก่อนจุกก่อนเลยนี่แน่ ทำไมมึงจะต้องเป็นเหมืองแบบนี้ด้วยวะไมครับโอเค มา ถึงเวลาแล้วทุกคน ผมจะพยายามเจาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเหมืองใหญ่ไป คือเหมืองใหญ่เนี่ยที่นี้คือน่าจะเป็นรูแบบรูใหญ่ๆอ่ะมันน่าจะเป็นแบบ รูเหมืองใหญ่ๆที่จะพอให้เราสามารถบินอยู่ข้างในได้อ่ะไอ้ตรง โอ้ยโอ้โหตกใจกูนึกว่าเสียงอยู่ข้างนอกอะไรอะไร อะไรอะไรแล้ว แม่เดินตามมาอยู่ได้ แม่แล้วก็มีหินหล่นลงมาเป็นระยะระยะ <laughs> คือมึงจะ เฮ้ยกูเจอ diamond กูเจอ diamond แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ได้กี่เม็ดวะ หนึ่งโอ้ แสดงว่าตรงนี้น่าจะสี่ แสดงว่าตรงนี้น่าโอ้8 เม็ดว่าโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอเค ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะทุกคนก็คือแบบว่าเล่นแค่แบบ 2-3 EP ก็มี diamond แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมที่พี่จะทำได้นะฮะเนื่องจากว่าพี่ค่อนข้างที่จะเก่งเรื่องการหา diamond นะครับก็ diamond ในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันจะหาง่ายกว่าทุกๆเวอร์ชันนะครับเพราะว่าอะไรเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบขุดให้เยอะมากใช่เดี๋ยวดูนะ ขุดไปอีกสักพักเนี่ยจะเจออีกเว้ยเชื่อไหมเชื่อป่ะ ขุดมาได้แป๊บเดียวได้ diamond 8 เม็ดอะ ไหนเห็นปะ สัญญาณของ redstone มาแล้ว ที่ไหนมี redstone ที่นั่นจะมี เหมืองครับเห็นปะ โอ้ตามแผนเป๊ะและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี diamond เพิ่มไว้ทุกคนในเหมืองตรงนี้แหละ มันจะต้องมี diamond เพิ่มแต่กูขอเอาทองก่อนได้ไหม ต้องการเอาทองกลับบ้านด้วยนะเพราะว่าอย่างน้อยเราไปทำแอปเปิลทองเอ้ยหรือว่าทองในเวอร์ชันนี้มันสามารถเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้ไหม เราน่าจะมี mod ที่มันสมพงกับไอ้นี่มีไหม mod ที่สม ว้าวอ๋อ craft ท่อส่งพิเศษได้ครับแล้วก็ไอ <laughs> มันสามารถ craft ค้อนได้อย่างนั้นเลย ชุดเกราะแล้วก็โอ้ทองไมคราฟเป็น netherite แล้วก็ ฮะ อ๋อมัน craft เป็นหุ่นยนต์ได้โอเค craft เป็นหุ่นยนต์แล้วอะไรต่อมีอะไรอีกไหม ก็เป็นชิ้นส่วนหุ่นยนต์อ๋อ น่าจะสามารถ craft เป็นชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ได้ว่ะทุกคนแล้วก็หลักๆก็คือต้องการแอปเปิลทองนั่นแหละ ต้องการแอปเปิลทองเนี่ยตรงเนี้ยไม่อยากขุดไปด้วยนี่เราตรงนี้ด้วยทุกคน ไอ้ตรงนี้มันขุดง่ายๆนะก็จะเอาไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น diamond นะครับผมที่อยู่ข้างบน เราก็จะเก็บมันเหมือนกัน <laughs> คือไอ diamond เนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษไว้แต่แร่อื่นเนี่ยช่างหัวมันแล้วกัน ตรงไหนที่มันขุดยากอย่างเงี้ยตรงนี้ได้ตรงนี้แขนถึง ตรงนี้เราสามารถใช้แขนยางยืดขึ้นไปขุดได้ครับโดยที่แบบ ง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็มีข้างในซอกไม่เอาอะขี้เกียจ วันเล่ นี่ไงนี่โอ๊ยเดี๋ยวโอ้อะไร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 กูมีชุดเกราะเหล็กฟรีจากหมู่บ้านเลยอย่า โอ้ยเจ็บเนี่ยตายตายทุกตัว ไหนดูซิ diamond สิ่งที่เราตามหามาเนิ่นนาน มันต้องมี สักเม็ด วิ โอเค สรุป <laughs> กูว่าแล้ว ก็ผมบอกทุกคนแล้วไงว่าเวอร์ชันนี้มันหา diamond ง่าย <laughs> สบายใจว่ะได้ diamond มาหลายเม็ด <laughs> โอเคทุกคนยันก็เนี่ยครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเดี๋ยวเจอใหม่ใน part หน้าเนี่ยผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยพี่เวฟขอรวบรวม diamond ให้ได้มากกว่านี้ก่อนละกันเนี่ยเพราะว่าเราต้องการ diamond ไปทำของที่บ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้เครื่องนี้ในการขุดหา diamond เนี่ยผมก็ น่าจะได้10 กว่าเม็ดอะน่าได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ นี่แหละเราจะขุดไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเจอ diamond หลายๆเม็ดใช่ครับง่ายๆแบบนี้เลย